เอาละครับกลับเข้ามาในช่วงนี้นะครับต้องขอเกริ่นสักนิดหนึ่งก่อนนะครับว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับเราได้นำเสนอข่าวข่าวหนึ่งระหว่างคุณมาร์ค พิทบูลณัชพลสุพัฒนะ
ค่ะ
กับพันตำรวจเอกสันพิสิทธิ์แย้มเกษรรองผู้บังคับการกองตรวจราชการ 5 สำนักงานจเรตำรวจนะครับก็สรุปก็คือชัดเจนว่าทั้งสองฝั่งก็ต่างฝ่ายต่างใช้สิทธิ์ตามกฎหมายในการแจ้งความ
อืม
ดำเนินคดีกันไปนะครับเรื่องเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยนะครับที่เราพอจับใจความได้ก็คือว่า น่าจะเป็นกรณีที่คุณมาร์ค พิทบูลเนี่ยนะครับเขาตรวจสอบการทำงานของตำรวจ แล้วปรากฏว่าทางพันตำรวจเอกสันพิสิทธิ์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาก็ไปโพสต์ข้อความบางอย่าง ลงใน Facebook เครือข่ายเพื่อนตำรวจ
ค่ะ
แล้วก็มีคนที่อยู่ในกลุ่ม Facebook เครือข่ายเพื่อนตำรวจเนี่ยนะครับแคปเอาข้อความที่พันตำรวจเอกสันพิสิทธิ์เนี่ยโพสต์ไปให้กับคุณมาร์ค พิทบูดู พอคุณมาร์ค พิทบูดูก็เกิดความเข้าใจบางอย่างขึ้น ว่าข้อความนั้นที่พันตำรวจเอกสันพิสิทธิ์โพสต์เนี่ยหมายถึงคุณมาร์คใช่หรือไม่ก็เลยทำให้คุณมาร์คเนี่ยนะครับเขาก็ออกมาไลฟ์สดก็ออกไปแจ้งความดำเนินคดีและรวมไปถึงทำหนังสือถึงผบ.ตร.
ค่ะ
เพื่อให้ดำเนินการทางวินัยกับพันตำรวจเอกสันพิสิทธิ์ด้วยนั่นก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับไอเราก็ลุ้นกันนะครับว่าเนี่ย ผ่านช่วงเสาร์อาทิตย์จันทร์วันหยุดยาวไปแล้วอากาศช่วงนี้ก็ค่อนข้างเย็นสบายคิดว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับน่าจะลดลาวาศอกหรือว่าพอกันได้แล้วมั้งครับประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่ล่าสุดในวันนี้ไม่ใช่สองคนนี้หรอกครับคุณผู้ชมครับมันลามไปนู่นเลยนะครับทนายเดชากิติวิทยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์
อืม
ได้โพสต์ข้อความบน Facebook แคปชั่นนี้เลยนะฮะ โดยเป็นการแชร์เดี๋ยวขอดู Facebook มาสักครู่นี้ก่อนนะ คือใครเห็นก็ตกใจคืออาจารย์เดชาเนี่ยนะครับคือโพสต์ภาพนี้แล้วก็มีการแคปเห็นไหมฮะจะมีการแคปข้อความด้านล่าง
ค่ะ
ซึ่งข้อความด้านล่างเนี่ยนะครับถ้าซูมเข้าไปดีๆเนี่ยจะเห็นว่ามีการใช้ Facebook ที่ชื่อว่าสันพิสิทธิ์
ค่ะ
แล้วก็ใช้รูปของพันตำรวจเอกสันพิสิทธิ์นะ แต่สมัยนี้เนี่ยนะครับเราอย่าเพิ่งไปฟันธงนะว่าเป็น Facebook จริงหรือเปล่า
อืม ใช
เดี๋ยวหงาย่กาดมาบอกว่าเป็นเฟซปลอมอีกนะเดี๋ยวจะหน้าแหกนะครับคือก็มีการใช้
ค่ะ
Facebook นี้เนี่ยเอาลอง search ดิเนี่ยชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะเห็นป่ะ
อืม ชื่อว่าพิสิทธิ์สันน่ะ
เหมือนกลับหัวกลับหางอ่ะ
ใช่ จริงๆมันต้องสันพิสิทธิ์ถูกไหม
ไม่เป็นไรอ่ะคุณลอง
หรือยังไง
search ดูก่อนเราเช็คกันสดๆในรายการนี้เลยนะ
ค่ะ อ่ะ
Facebook ที่ชื่อว่าพิสิทธิ์สันเนี่ยนะหรือจริงๆเขาอ่านว่าสันพิสิทธิ์เนี่ยนะครับ คือมันใช่ตัวจริงหรือเปล่าของพันตำรวจเอกสันพิสิทธิ์
อืม
เขาได้มีการแคปข้อความแล้วก็แชร์เข้าไปในกลุ่ม Facebook ของชมรม ชมรมกลุ่มช่วยเพื่อนตำรวจนะ
ค่ะ
แล้วก็นั่นแหละครับเห็นไหมฮะทีมงานขยายภาพใหญ่ขึ้นมา มีการไปแคปภาพตัดต่อของทนายเดชา
อืม
แล้วก็มีข้อความที่ปรากฏอยู่บน รูปที่ตัดต่อเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดยใช้คำว่าตำรวจนะ ไอ้พวกตำรวจ คือจริงๆแรงกว่านี้ มีคำหยาบซะด้วยซ้ำไปออฟราลองเปิดดู
เนี่ยค่ะ มีนะ
มีเพื่อนกี่คนเดี๋ยวดูก่อน
มีผู้ติดตาม 602 คน
ก็น่าจะเป็นของจริงนะหรือไง
โอ้ รูปเนี่ยก็มา ก็น่าจะใช่ตัวมีตัวตนอยู่ค่ะ ไม่น่าจะเป็นอวตาร
สรุปก็คือไปโพสต์แบบนี้ก็เหมือนกับเป็นการไปใส่ร้ายกล่าวหาทนายเดชาหรือไม่ทนายเดชาก็เลยโพสต์ข้อความบน
ค่ะ
Facebook บอกว่าทนายคลายทุกข์ขอชี้แจงว่าไม่ได้ด่าตำรวจว่าจุดๆๆตามที่พันตำรวจเอกคนหนึ่งได้ไปโพสต์ใน Facebook ของชมรมเครือข่ายเพื่อนตำรวจและก็จะดำเนินคดีกับพันตำรวจเอกคนดังกล่าวต่อไปทั้งทางอาญาและก็ทางวินัยข้อความดังกล่าวเป็นข้อความเท็จหากทำให้เพื่อนตำรวจเสียหายต้องกราบขออภัยด้วยผมไม่ได้พูดคำว่าจุดๆๆและผมเองก็มีเพื่อนตำรวจเป็นจำนวนมากจึงเรียนมายังท่านเพื่อทราบข้อความตามภาพข้างล่างนี้คือภาพที่ตำรวจคนหนึ่งได้นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จทำให้ผมเสียหายอย่าหลงเชื่อภาพตัดต่อดังกล่าวและก็ข้อความอันเป็นเท็จนะครับ เพื่อเกิดความชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับทนายเดชากิติวิทยานันท์ตอนนี้ทนายเดชาพร้อมอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับทนายเดชาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
เบื้องต้นได้ตรวจสอบหรือยังครับว่า Facebook ที่ใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่าสันพิสิทธิ์เนี่ยนะครับเป็นพันตำรวจเอกสันพิสิทธิ์จริงหรือเปล่า
ครับเท่าที่สอบถามจากกองบรรณาธิการข่าวนะฮะที่เขาเป็นคนส่งมาให้ผมก็เป็นน่าจะเป็นตัวจริงครับ
ครับผมอันนี้ถ้าเป็นตัวจริงเสร็จปุ๊บมีคำถามต่อมาว่าแล้วทนายเดชากับพันตำรวจเอกสันพิสิทธิ์เนี่ยไปมีปัญหาอะไรกันทำไมเขาถึงโพสต์อะไรแบบนั้น
ครับ ครับ คือผมเองไม่เคยมีปัญหาอะไรเขาเลยนะครับ เพียงแต่ว่าผมเคยดูไบรท์ทีวีเขาคุณยุคนพาเขามาสัมภาษณ์เนี่ยโฟนอินจำได้ไหม
จำได้
จำได้
เรื่อง
ครับ
ค่ะ
มาร์ก แล้วที่ไปถามว่าทนายไลฟ์สดผิดกฎหมายแล้วเขาบอกว่าผิดกฎหมาย
ใช่ ขับรถไปไลฟ์ไป
เขาบอกว่าผิดกฎหมายมันมีกฎหมายที่ไหนล่ะครับ นะมันไม่มีกฎหมายที่บอกว่า
ครับ
ไลฟ์สดแล้วผิดกฎหมายผมก็เลยมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะไม่น่าทำอย่างนี้เลยและตัวเองก็ไม่ใช่ตำรวจจราจรด้วยนะครับ
ครับ
นะครับมันก็ไม่ถูกต้องแล้วผมก็ไม่ได้ทำผิดกฎหมายพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็อยู่ดีๆก็เอาภาพว่าผมไปด่าตำรวจว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลาน
อืม
เอาไปโพสต์อยู่ในเครือข่ายตำรวจเพื่อนตำรวจในนั้นก็มีก็บอกผมบก.ข่าวก็อยู่ในนั้นก็แจ้งมาเขาโพสต์ตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยครับ
ครับ
ครับพอโพสต์เรียบร้อยแล้วพักพอหลังจากผมรู้เรื่องแล้วได้ข่าวว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็น่าจะตำหนิเขาแล้วแล้วรู้สึกว่าจะให้ออกจากกลุ่มหรืออะไรทำนองนะครับมีข้อความในนั้นนะต้องอำลาแล้วครับนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสรุปตามนี้ก็คือเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นประเด็นที่ทนายเดชาได้วิพากษ์วิจารณ์กรณีเรื่องของการขับรถไลฟ์สดที่พันตำรวจเอกสารพิสิทธิ์บอกว่าผิดกฎหมายเนี่ยเราไปวิพากษ์วิจารณ์เขาก็เลยอาจจะเป็นที่มาที่ไม่พอใจเราแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับแล้วก็มีการตัดต่อภาพแล้วเอาคำหยาบไปคือพออ่านปุ๊บเนี่ยกลายว่าผมเนี่ยด่าตำรวจว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานผมจะไปด่าทำไมผมมีเพื่อนตำรวจเยอะแยะนะแล้วก็เป็น
อืม ครับ
กองบรรณาธิการของนิตยสารตำรวจด้วยผมนะครับ
อืมครับ
ครับ
แล้ว wording นั้นที่ไปด่าตำรวจว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานกับภาพตัดต่อเนี่ยมันมาจากไหนล่ะครับมันมีมูลไหมครับ
ผมว่าเขาน่าจะเอามาจาก YouTube นะ
ครับ
อืม
YouTube ช่องอะไรนางรองอะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
นะอยู่ช่องหนึ่งนะครับ
แล้ว
ซึ่งมันเป็นเท็จเนี่ยมันไม่ใช่เป็นความจริงผมไม่เคยด่าตำรวจเป็นสัตว์เลื้อยคลานเลยจะไปด่าเขาทำไมตำรวจนะครับ
อืม
ครับสรุปก็คือทั้ง YouTube ที่เอาไปทำคลิปแล้วก็เอาไปทำรูปภาพกราฟิกที่บอกว่าอาจารย์เดชาไปบอกว่าตำรวจเป็นสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยอาจารย์เดชายืนยันว่าเราไม่เคยพูดแบบนั้นเลยถูกไหม
ไม่เคยเขาจะไปด่าทำไมตำรวจผมไม่ได้มีความ โกรธเคืองอะไรกับตำรวจเลยนะครับถ้าวิจารณ์ก็วิจารณ์เป็นรายบุคคลพฤติกรรมเฉพาะเรื่องเฉพาะราวอะไรแค่นั้นเองครับไม่มีครับ
อืม ครับ อืม
คือเท่าที่ทราบว่านายตำรวจท่านนี้รู้สึกว่าคู่กรณีจะเยอะนะ
อืม
ครับ
หลายคนน่ะมีหลายคนน่ะทั้งอัจฉริยะทั้งวัชรินทร์ทั้งมาร์คพิทบูอะไรเยอะแยะไปหมดเลยผมไม่เข้าใจว่าท่านเป็นอะไรของท่านนะ
อืม
ครับ
ครับและที่ทนายเดชาบอกว่าโหจะดำเนินการทั้งทางอาญาทางวินัยพรบคอมพิวเตอร์นำเข้าสู่ข้อมูลอันเป็นเท็จเหล่านี้ล่ะครับคือยังไงฮะ
ก็เดี๋ยวผมก็จะดำเนินคดีนะฮะก็อาจจะเป็นวันพฤหัสหรือวันศุกร์เนี่ยว่างๆนะพอดีวันสองวันนี้จะขึ้นศาลนะฮะเดี๋ยวจะดำเนินคดีครับแล้วก็จะไปร้องเรียนวินัยฮะเพราะว่าเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่มีพฤติกรรมแบบนี้ได้ไงล่ะครับ
ครับ อืม
ทำไม่ได้มันผิดกฎหมายนะครับ นะถือว่าผิดวินัยร้ายแรงนี่อาจจะออกจากราชการนะครับตอนนี้
ครับ
ครับมากล่าวหาประชาชนได้ยังไงครับ
เอ๊ะ ครับ
ครับ
จะไปร้องเรียนจะไปแจ้งความเองเลยใช่ไหมครับงานนี้
ก็คงจะฟ้องศาลเลยครับคงจะไม่ร้องหรอกครับ นะ
อืม
เดี๋ยวก็หาว่าไม่แจ๋วจริงไงครับ
อืม
อืม
ต้องไปศาลอาญาครับแบบนี้นะ
ครับ
นะครับ
แล้วหลังจากที่เราประกาศชัดขนาดนี้มีทั้งภาพหลักฐานแล้วก็บอกว่าจะดำเนินคดีอาญาแล้วก็ทางวินัยเนี่ยนะครับทางพันตำรวจเอกสันพิสิทธิ์ได้ติดต่อมาขอเจรจาหรือพูดคุยบ้างไหมครับ
ครับ เท่าที่ทราบนะครับลบทิ้งไปแล้วครับ นะ ลบโพสต์ไปแล้วครับไม่มีแล้วครับลองเข้าไปดูฮะ
ค่ะ
อ้าวแล้วมันจะทันเหรอครับมันโพสต์ไปแล้วนี่ครับ
ครับ ก็ความผิดสำเร็จแล้วครับเดี๋ยวผมจะเอาเพื่อนผมนะ
อืม
หัวหน้ากองบรรณาธิการข่าวไปเป็นพยานในศาลนะครับหนังสือพิมพ์ฉบับใหญ่แล้วครับ
ที่เขาเป็นคนส่งให้ถูกไหมครับที่เขาแคปมา
ครับ เพราะเขาอยู่ในกลุ่มนั้นมีสื่อมวลชนเยอะ
อื
คุณยุคนครับ
ม
ครับ
ครับ
อืมอืม
ครับ แล้วตำรวจต้องแสนกว่าคนนะคิดดูเลยเกิดเข้าใจผิดผมเนี่ยถามว่าผมไปด่าเขาแบบนั้นเขาก็โกรธแค้นหมดเลย
ครับ
นะครับครับ
เอ๊ะถ้าพันตำรวจเอกสารพิสิทธิ์อยากจะพูดคุยด้วยอยากจะเจรจาด้วยยังพอเป็นไปได้ไหมครับ
ก็ให้เขามานั่งที่ Bright TV นะครับแล้วให้คุณยุคนเป็นคนสัมภาษณ์นะครับแล้วผมจะยอมไหม
ครับ
ครับ
อ่า
ก็ลองดูนะ
ครับ
ครับผมทนายเดชาก็ยื่นข้อเสนอมาแล้ว
อืม
นะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับทนายเดชาครับ
ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อก็นึกว่าเรื่องอะไรที่แท้ก็เรื่องไลฟ์สด บนรถนะ
อืม
ที่ทนายเดชาก็เขาก็จะมีการให้ความรู้ทางข้อกฎหมาย
ค่ะ
บางครั้งทนายเดชาก็ต้องขับรถขับลาไปนู่นไม่ได้อยู่ติดกับที่เป็นเวลานานๆนะครับก็เลยใช้วิธีการเอาโทรศัพท์เนี่ยนะครับเสียบติดนะกับอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ อ่า ก็มันเป็นที่อุปกรณ์เสริมก็ไว้เราก็ไม่ได้เราก็ขับรถเนี่ยแหละแต่ว่าก็คือกล้องก็อยู่ตรงนี้อ่ะ
อุปกรณ์เสริมอ่ะ แล้วก็ขับไปแล้วก็พูดของเราไปถูกไหม่
ใช
แต่วันนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าพันตำรวจเอกสารพิสิทธิ์บอกว่าผิดกฎหมายเลยนะ
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
พูดชัดเจนว่าผิดกฎหมายนะครับแล้วทนายเดชาพอได้ฟังปุ๊บเนี่ยก็คงเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ข้อกฎหมายที่ไม่ถูกนะของพันตำรวจเอกสารพิสิทธิ์ก็เลยเอาไปขยายความพอไปขยายความเข้าใจว่าพันตำรวจเอกสารพิสิทธิ์ก็คงไปดู
อืม ค่ะ
พอไปดูปุ๊บก็รู้สึกไม่ดีกับทนายเดชาพอรู้สึกไม่ดีปุ๊บแต่มันเกินเหตุไปหรือเปล่านี่ก็ต้องว่ากันตามตรงนะครับไปเอาคำพูด ของใครก็ไม่รู้นะแล้วมาตัดต่อมีรูปของทนายเดชามีรูปของตำรวจ
ใช่ อืม
แล้วก็บอกคำว่าไอ้พวกตำรวจนี่เราเบอร์ไว้นะเห็นไหม
ค่ะ
ข้างล่างอะครับคุณผู้ชมครับไอ้พวกตำรวจคือเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะไม่ต้องให้ผมอ่านนะครับก็พอนึกภาพออกนะครับว่าเวลาชาวบ้านชาวช่องเขาด่ากันเนี่ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเขาจะด่าเป็นตัวอะไรนะทนายเดชาก็ไปสืบมาแล้วก็บอกว่า
อืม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  ค่ะ
เข้าใจว่าน่าจะไปเอามาจากYouTube นะ YouTube หนึ่งชื่อว่านางลงนางรองอะไรสักอย่างนี่แหละ
อืม ค่ะ
และทนายเดชาก็ยืนยันว่าเขาไม่เคยพูด
ค่ะ
คำว่าตำรวจเป็นสัตว์เลื้อยคลานแบบนั้นแต่พันตำรวจเอกสรรพิสิทธิ์กลับเอามาโพสต์เอามาแชร์แบบนั้นแล้วก็เอาไปโพสต์เอาไปแชร์ในกลุ่มชมรมเครือข่ายเพื่อนตำรวจซึ่งมีสมาชิกเป็นตำรวจเนี่ยแสนกว่าคน
เออ ค่ะ
แน่นอนแหละครับว่าการโพสต์แบบนั้นถ้ามีตำรวจคนไหนเนี่ยไปเชื่อ แคปชั่นนี้
เออ
ก็คงจะโกรธทนายเดชาเนี่ยนะครับเป็นฟืนเป็นไฟว่าไปด่าพวกเขาเนี่ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานได้อย่างไร
อืม
ทนายเดชาก็เสียหายพอเสียหายปุ๊บก็ต้องเอามาโพสต์ชี้แจงในเพจใน Facebook ของตนเองว่าไม่เคยโพสต์และเพื่อเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงตรงนี้ก็จะดำเนินคดีและเมื่อสักครู่ที่เราสัมภาษณ์ก็คือบอกว่าจะไม่ไปแจ้งความขี้ประติ๋วธรรมดาทั่วไปนะก็คือจะฟ้องศาลอาญาโดยตรงเลยนะครับและเราก็ถามไปว่าแล้วมีความเป็นไปได้ไหมถ้าพันตำรวจเอกสารพิสิทธิ์เนี่ยอยากจะพูดคุยอยากจะเจรจาก่อนไม่อยากให้ไปถึงโรงถึงศาล
ค่ะ
ทางฝั่งทนายเดชาก็บอกว่างั้นก็ให้พันตำรวจเอกสารพิสิทธิ์เนี่ย มาพูดคุยในรายการ
อืม
นะกับผมกับออนวรันและก็อาจจะมีทนายเดชาด้วยหรือไม่ประการใด ก็เป็นข้อเสนอ
อืม
ที่ทนายเดชาเนี่ยนะครับส่งไปให้กับพันตำรวจเอกสันพิสิทธิ์นะ อ่ะก็ลองพิจารณากันดูนะครับชักจะไปกันใหญ่แล้วนะฮะ
ใช่ใช่
นะ น่าจะหยุดเล่นโซเชียลมีเดียสักพักหนึ่งนะ
อ่ะก็ออกจากกลุ่มไปแล้วตอนนี้ใช่อื
ล่ะ Facebook ด้วยสิครับบางครั้งมือมันลั่น
ม
นะของมันใกล้มือฮะบางครั้งอารมณ์มันขึ้น
จริงจริง
นะอารมณ์มันขึ้นนิ้วมันกระดิกฮะ
อืมอืมอืม
นะ ลองเลิกเล่นสักพักหนึ่ง
เนาะ
ช่วง
เดินเข้าป่าก็ได้จริงๆไม่มี Wi-Fi ไม่มีที่ชาร์จแบต
นะ
ค่ะ
งดเล่น Facebook สักพักหนึ่งนะเผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นทีแรกก็คิดว่าโอ้โหกับคุณมาร์ค
อืม
พิทบู
เออใช่
นั่นก็หนักอยู่แล้วนะ
ค่ะ
นี่มาผสมโรงกับทนายเดชาอีก นะเดี๋ยวจะลามไปคนนั้นคนนี้อีกหรือเปล่านะครับ รักกันไว้เถิดนะฮะเราเกิดร่วมแดนไทยนะอย่าไปมีศัตรูคู่อาฆาตพยาบาทเนี่ยมันเยอะเลยนะครับมันจะอยู่ยากชีวิตเนี่ยนะ
อืม